อันว่าเมืองเลยเฮานี้ เป็นเมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด มาเด้อฮักเลยจังก็ ฮักเลยฮันแนว
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ตั้งอยู่ถนนเลยเชียงคาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีภารกิจหลักในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองเลย อำเภอเชียงคาน อำเภอท่าลี่ อำเภอนาด้วง และอำเภอปากชม มีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 80 คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 142 โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน 1,558 คน นักเรียน 19,816 คน กำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนการบริหารการจัดการศึกษา โดยนายกัมปนาทศรีเชื้อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต1และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต1จำนวน 3 คน ได้แก่ นายพงศักดิ์บุญพรหม นายนพดลศรีขัดเขา นายวรรณทีศรีโนนยาง มีผู้อำนวยการกลุ่มจำนวน 10 กลุ่ม บริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างโรงเรียนคุณภาพด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน และใช้กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน เพื่อให้การบริหารการจัดการศึกษาเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยจัดตั้งกลุ่มคุณภาพการศึกษาจำนวน 13 กลุ่ม ครอบคลุมทุกพื้นที่ 5 อำเภอ พันธกิจ น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน บนวิถีความเป็นไทย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ความปลอดภัยสำหรับผู้เรียนทุกคน จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพด้วยหลักสูตรเน้นสมรรถนะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เสริมสร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นมืออาชีพและเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี บริหารจัดการด้วยระบบคุณธรรม และมุ่งผลสัมฤทธิ์โดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีและ Big Data บูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อมุ่งพัฒนาสู่ไทยแลนด์ 4.0 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใน 4 ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นการต่อยอดพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นวิถีอนาคต วิถีคุณภาพ กำหนดนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 1 คำนึงถึงนักเรียนอันเป็นเป้าหมายในการพัฒนาให้คนทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีตัวชี้วัดเป้าหมายเสรีภาพของนักเรียน ด้านสุขภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีการแข่งขันกีฬานักเรียน ส่งผลต่อสุขภาพ กาย และใจ ด้านโอกาส ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปีทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเฉพาะการดูแลและป้องกันไม่ให้นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา ช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับสู่ระบบ ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ด้านคุณภาพ นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย รักสถาบันหลักของชาติ อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิตตามวัย ด้านประสิทธิภาพ ใช้กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรม การบริหาร และผลงานเชิงประจักษ์ มีนวัตกรรม Best Practice อย่างน้อยปีการศึกษาละ 1 รายการ ครูทุกคนมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 1 มีระบบสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ครูได้เห็นสภาพครอบครัวและความเป็นอยู่ที่แท้จริง สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนข้อมูลนักเรียน เพื่อใช้เป็นข้อมูลสำคัญในการวางแผนพัฒนา ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต1เป็นองค์กรชั้นนำ มีกิจกรรมเป็นแบบอย่าง ได้แก่ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ท่องค่านิยม 12 ประการบวก 1 ข้อ 13 รักเลยจริงต้องไม่ทิ้งขยะ และกล่าวคำปฏิญญาเขตสุจริตหน้าเสาธงทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี สวดมนต์ ทำวัดเช้า นั่งสมาธิ จากนั้นผู้บริหารได้พบปะมอบนโยบาย และข้อคิดที่ดี ส่งผลให้บุคลากรมีความผ่อนคลาย มีสติ เตรียมความพร้อมกับการปฏิบัติงาน ส่งผลให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สพป.เลย 1 มุ่งสู่ความเป็นเลยวันโมเดล สำนักงานเขตต้นแบบ 5G Smart เลยวัน Smart Office จากปัญหาการปฏิบัติงาน สู่การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนางาน เช่น การพัฒนาการพิมพ์กพ.7 ออนไลน์ การแจ้งผลการเลื่อนขั้นเงินเดือนผ่าน LINE Notify เป็นรายบุคคล การแจ้งเวรรักษาการประจำวัน การขออนุญาตไปราชการ การขออนุมัติยานพาหนะ การจัดทำระบบทะเบียนคุมทรัพย์สิน e-Asset ด้วย QR Code e-Phone Book สมุดโทรศัพท์ออนไลน์ การจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์ มีระบบบริหารฐานข้อมูลกลางภาครัฐ Big Data เพื่อรวบรวมข้อมูลในการดูแลของแต่ละกลุ่มงาน เป็นข้อมูลกลางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ มีการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนเลยหนึ่งให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน สร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างองค์กร มีการแข่งขันกีฬา ส่งผลให้บุคลากรมีความรัก สามัคคี ผ่อนคลายจากการทำงาน ส่งผลดีต่อสุขภาพกายใจ ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน ให้สะอาดสวยงามอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรม 5 ส.ทุกวันพุธ สัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือน เพื่อให้สำนักงานน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการ ให้มีความพึงพอใจ บริการด้วยไมตรีมิตร มีที่จอดรถสำหรับผู้รับบริการ ได้รับความสะดวก รวดเร็วในการติดต่อราชการ จากการดำเนินงานที่กล่าวมา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต1มีผลการประเมิน การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 บรรลุเป้าหมาย ระดับดีมาก ได้ลำดับที่ 25 จากเขตพื้นที่ทั้งหมด 225 เขตพื้นที่ทั่วประเทศ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ได้คะแนน 97.56 อยู่ในระดับ AA ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นความภาคภูมิใจของเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ซึ่งเป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อนการทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ควบคู่ไปพร้อมกัน เพื่อสร้างสรรค์ พัฒนา นักเรียนผู้เป็นอนาคตของชาติ นักเรียน สพป เลยเขต 1